เหรียญหัวใจเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้ากะไหล่ทอง หลวงพ่อโอภาสีปลุกเสก ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ผิวพรรณเดิมๆกะไหล่เต็มหนึ่งร้อยทั้งด้านหน้าและด้านหลังต่อไปพลิกแผ่นดินหาก็ไม่เจอเหมาะสำหรับผู้ทำธุรกิจค้าขายเสริมบารมี รุ่งเรือง หลวงพ่อโอภาสี คือเถราจารย์ที่ก่อตั้งอาสมบางมดขึ้น เพื่อเป็นสถานที่วิเวกและปฏิบัติในวิถีของท่าน ซึ่งมองในลักษณะนั้น คือการเจริญเตโชกสิณหลวงพ่อโอภาสี เป็นเกจิอาจารย์ที่มีเรื่องราวและตำนานปาฏิหาริย์มากมาย ที่เป็นเรื่องเล่าขานไม่รู้จบ และมีผู้คนจำนวนไม่น้อย ที่เคารพศรัทธา ความมหัศจรรย์ที่เกี่ยวกับหลวงพ่อโอภาสี ที่มีผู้พูดถึงกันเสมอๆ คือ การเดินทางไปปรากฏตัวในที่ต่างๆ ของหลวงพ่อในวันเวลาเดียวกัน มีผู้พบเห็นท่านในหลายจังหวัดพร้อมๆกันทั้งๆ ที่สมัยก่อนการเดินทางไปแต่ละจังหวัดต้องใช้เวลานาน บางแห่งใช้เวลาเป็นวันก็มี เรื่องราวปาฏิหาริย์เช่น นี้มีผู้กล่าวถึงเป็นประจำ หลวงพ่อโอภาสี แห่งอาสมบางมด ท่านมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลังวัตถุมงคลที่พ่อโอภาสีสร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดี ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธา หลวงพ่อโอภาสีว่า เป็นสุดยอด ของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผลและหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อโอภาสี ต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพ ที่หลวงพ่อโอภาสีปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล เหรียญหัวใจเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้ากะไหล่ทอง หลวงพ่อโอภาสีปลุกเสกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สร้างน้อย ไม่มีหมุนเวียนในสนาม พระเลย หายากมาก พิธี อย่างยิ่งใหญ่ และเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาก พุทธคุณ เหรียญรุ่นนี้ ไม่ทำ เพราะมีพลังทิพย์ของรัชกาลที่ห้ายังผสานพลังแห่งอาวุธเทพคือตรีศูล และกงจักรดังนั้น เหรียญนี้จึงดีเด่นด้าน ป้องกันอันตราย เสริมดวงชะตามหาอำนาจมหานิยม หลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด เป็นพระเกจิอาจารย์อาคมขลังแห่งจังหวัดกรุงเทพวัตถุมงคลของท่าน เป็นที่นิยม เหรียญรัชกาลที่ห้าปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด รุ่นประสบการณ์ สร้างประมาณ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีขนาดเล็กสวยงามง่าย แก่การสวมใส่ เหมาะสำหรับเป็นเครื่องรางนำโชคลาภติดตัวดีนักแล พุทธคุณดีทางด้านโชคลาภ เรียกเงินทอง ค้าขาย สามารถช่วยเหลือ ผู้ครอบครองให้มีแต่ความเจริญ รุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งด้านการเงิน การค้า พลิกชะตา จากร้ายกลายเป็นดีขับไล่เสนียดจันไรศัตรู หมู่มารออกพ้นจากตัวเรา พร้อมอธิษฐานขอโชคลาภ อามประสงค์ทั้งแปดทิศจะสำเร็จมุ่งมั่นทุกประการ อีกทั้งยังเป็นของเมตอามหานิยม คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ คุ้มครองให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข และเป็นสื่อนำโชคลาภมาสู่ผู้บูชา เหรียญหัวใจเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าหลวงพ่อโอภาสีปลุกเสกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เนื้อกระไหล่ทองสวยเดิมๆจมูกฝรั่งรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะบรรดา ลูกศิษย์นำไปบูชา และแขวนต่างมีประสบการณ์ต่างๆ นานา เหรียญหัวใจเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้ากะไหล่ทอง หลวงพ่อโอภาสีได้รวบรวมเนื้อเงินโบราณ จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เงินพดด้วงสมัยกรุงศรีอยุธยา เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคล ตะกรุดเก่า พระบูชา ทุกสมัยที่ชำรุดเสียหายนำมาหล่อหลอมแล้วรีดจานอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญหัวใจเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านิ้วมีอานุภาพพุทธคุณเข้มขลังบูชาพกพาราธนาติดตัว สมความปรารถนา ว่ากันว่าพุทธคุณครอบจักรวาลแคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะทางตรง หรือทางอ้อม สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทรัพย์ สวดทิพยมนต์เสกคาเด่นในเรื่อง เจริญก้าวหน้าในการงาน นิรันตราย ทั่วทั้งแปดทิศ ทำมาหากินอะไร ก็เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่ง มั่นคงเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้พุทธคุณเด่นในด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ปลอดภัยพุทธคุณ จึงแรงมากมากมากเมียมก และมีประสบการณ์สูงมาก จึงเหมาะมากสำหรับผู้ที่อยากให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญเติบโตก้าวหน้า หรือผู้ที่มีใจใฝ่ทางด้านการเสี่ยงโชคลาภทุกชนิด ควรมีไว้บูชาพกพาติดตัวไว้เป็นอย่างเนืองนิด ทั้งผู้ที่นิยม และศรัทธา รวมไปถึงผู้นำนักการปกครอง ผู้บังคับบัญชา หรือนักบริหารทุกระดับชั้น ข้าราชการทุกตำแหน่งควรมีไว้บูชา เป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อโอภาสี และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นอธิษฐานจิตครั้งใหญ่ ก่อนที่จะมอบให้ญาติโยม ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดยอดเหรียญแห่งโชคลาภและนิรันตราย ที่พิเศษสุดคือหลวงพ่อโอภาสี และเกจิอาจารย์ตั้งใจปลุกเสก กำกับคาถาเรียกทรัพย์ เสริมทรัพย์เสริมบารมี โดดเด่นเรื่อง เมตตา มหานิยม มหาเสน่ห์บันดาลโชคใช้แล้วร่ำรวยเงินทอง ทำมาค้าขายขึ้น ดุจแม่น้ำคงคา ไม่ขาดสาย สมหวังดังใจผู้ใช้ ปรารถนา เพราะสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เมตตาสูงสุดประสบการณ์โชคลาภไม่เป็นรองใคร เหมาะมากสำหรับผู้ที่อยากให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญเติบโตก้าวหน้า ผู้นำ นักการปกครอง ผู้บังคับบัญชา หรือนักบริหารทุกระดับชั้นข้าราชการทุกตำแหน่งทุกประเภทไม่ว่า ชั้นผู้ใหญ่ ชั้นผู้น้อย นายทหารทุกเหล่า ทัพ พระคาถาบูชาเสด็จพ่อ รอจุดห้านะโม ตัสสะภะคะวะ โตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธทัสสะสามจบ พระสยามมินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติ อระหัง สหัสกายังวรังพุทธโทนะโมพุทธายะปิยะมะมะนะโมพุทธายะ กล่าวสามครั้ง